สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกเนื้อหากันในวันนี้นะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องที่จับต้องได้มากๆเลย กับบทที่ชื่อว่า ข้อควรทำสิ่งที่ควรทำคือสำหรับหลาย ๆ คนที่อาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะฟังแนวคิดหรือปรัชญาอย่างเดียวมันยังไม่พอ อยากได้เป็น list เลยว่าต้องลงมือทำอะไรบ้างแบบชัด ๆ วันนี้เราจะมาดูกันค่ะ ว่าโรเบิร์ตเขามีรายการสิ่งที่ทำเป็นประจำมาแบ่งปันอะไรบ้าง
ใช่เลยครับ นี่คือการเปลี่ยนเกียร์จากโลกของความคิดไปสู่โลกของการกระทำซึ่งเป็นหัวใจสำคัญเลยครับ คือโรเบิร์ตย้ำเสมอว่าการเข้าใจปรัชญาเป็นเรื่องสำคัญนะ แต่สำหรับคนที่แบบพร้อมจะลุยแล้ว นี่คือแผนที่ที่เป็นรูปธรรมเลยครับ
โอเคค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่ข้อแรกเลยดีกว่า
ซึ่งพอผมอ่านเจอครั้งแรกก็รู้สึกขัดใจนิดหน่อยนะ คือเขาบอกให้หยุดทำในสิ่งที่กำลังทำอยู่ มันฟังดูเหมือนให้เรายอมแพ้เลยนะครับ ทำไมการเริ่มต้นต้องเริ่มด้วยการหยุดล่ะครับ
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ เพราะมันขัดกับสัญชาตญาณของเราที่ว่าต้องเดินหน้าตลอดเวลา แต่จริง ๆ แล้วการหยุดในที่นี้คือการกดปุ่มหยุดชั่วคราวเพื่อประเมินสถานการณ์ค่ะ เหมือนคำพูดที่ว่า นิยามของความวิกลจริต คือการทำสิ่งเดิมซ้ำๆแต่กลับคาดหวังผลลัพธ์ที่แตกต่าง
อ๋อ
การหยุดก็เลยเป็นขั้นตอนแรกที่สำคัญที่สุด เพื่อจะหลุดออกจากวงจรเดิมๆ เปิดพื้นที่ให้เราได้มองหาวิธีใหม่ๆ ที่จะสร้างผลลัพธ์ใหม่ๆ ให้เราได้จริง ๆ ค่ะ
เข้าใจแล้วครับ คือถ้าพายเรือวนอยู่ในอ่างแล้วอยากไปทะเล ก็ต้องหยุดพายก่อน จะได้หันหัวเรือไปทางอื่น ทีนี้พอเราหยุดเพื่อตั้งสติแล้ว ขั้นต่อไปก็คือ มองหาไอเดียใหม่ๆ
ใช่ค่ะ
ซึ่งเขาแนะนำวิธีที่เรียบง่าย แต่ผมว่าทรงพลังมากเลย คือการเดินเข้าร้านหนังสือแล้วหาซื้อหนังสือเกี่ยวกับสูตร หรือวิธีการในเรื่องที่เราไม่รู้อะไรเลย
วิธีนี้มันทรงพลังเพราะมันบังคับให้เราออกจาก comfort zone ของเราค่ะ แล้วก็มีตัวอย่างที่ชัดเจนมาก คือตอนที่โรเบิร์ตไปเจอหนังสือเล่มหนึ่งชื่อ The sixteen percent Solution
ครับ
เป็นเรื่องเกี่ยวกับการลงทุนในใบรับรองสิทธิการเก็บภาษี หรือพูดง่ายๆ ก็คือเข้าไปซื้อหนี้ภาษีที่ดินที่คนอื่นค้างจ่ายไว้กับรัฐ
เพื่อกินผลตอบแทนสูงถึง สิบหกเปอร์เซ็นต์ต่อปี
ถูกต้องค่ะ แล้วเขาไม่ได้แค่ซื้อมาอ่านนะคะ แต่อ่านจบแล้วลงมือทำตามที่หนังสือบอกทันทีเลย ในวันพฤหัสถัดมา
การลงมือทำทันทีนี้น่าทึ่งมาก แต่ส่วนที่น่าสนใจกว่าสำหรับผมคือปฏิกิริยาของคนรอบข้าง เขาเล่าว่าเพื่อนบ้านบอกว่า วิธีนี้มันไม่มีทางได้ผลหรอก
ใช่ค่ะ เป็นคำพูดคลาสสิกเลย
ซึ่งเราเจอกันบ่อยๆนะครับ เวลาจะทำอะไรใหม่
จริงค่ะ แล้วปฏิกิริยาของโรเบิร์ตต่อคำพูดนั้นคือหัวใจสำคัญเลย เขาไม่ได้โต้เถียงนะ แต่เขาถามตัวเองว่าเพื่อนบ้านคนนี้เคยลงมือทำมันจริง ๆ หรือเปล่า
ๆ อืม ซึ่งคำตอบก็คือไม่เคย
ไม่เคยค่ะ เขาเลยเลือกที่จะเชื่อคนที่เขียนหนังสือ ซึ่งเป็นคนที่ลงมือทำจริง ๆ มากกว่าคนที่เอาแต่พูด นี่คือการคัดกรองเสียงรบกวนออกไปอย่างฉลาดเลยค่ะ
มันเหมือนเป็นการตั้งกฎให้ตัวเองเลยนะครับว่าจะรับฟังคำแนะนำจากคนที่เคยลงสนามจริงเท่านั้น ซึ่งก็นำไปสู่ข้อต่อไปได้อย่างลงตัวเลย คือ หาคนที่เคยทำสิ่งที่คุณอยากทำสำเร็จมาแล้ว แล้วชวนพวกเขาไปทานข้าวกลางวัน
เพื่อขอคำแนะนำจากประสบการณ์ตรงเลยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ
ถูกต้องค่ะ อย่างในกรณีการลงทุน สิบหกเปอร์เซ็นต์นั่นแหละ หลังจากอ่านหนังสือแล้ว โรเบิร์ตก็เดินไปที่สำนักงานภาษีเพื่อหาข้อมูลเพิ่ม แล้วก็บังเอิญไปเจอเจ้าหน้าที่คนหนึ่งที่ลงทุนเรื่องนี้เหมือนกัน
โอ้โห พอดีเลย
เขาไม่ลังเลเลยค่ะ ชวนเธอไปทานมื้อกลางวันทันที ผลลัพธ์คือเจ้าหน้าที่คนนั้นดีใจมากที่มีคนสนใจเรื่องเดียวกัน เขาใช้เวลาตลอดบ่ายวันนั้น สอนทุกอย่างที่รู้ให้โรเบิร์ตแบบหมดเปลือกเลย
เหมือนได้เรียนทางลัดแบบตัวต่อตัวเลยนะครับเนี่ย
สุดยอดทางลัดเลยค่ะ เพราะในวันรุ่งขึ้น เขาก็สามารถหาทรัพย์สินดีๆ มาได้ถึง สอง แห่ง จากความรู้ที่ได้จากหนังสือ หนึ่ง วัน กับการคุยกับผู้มีประสบการณ์ตรงแค่ไม่กี่ชั่วโมง
อืม
มันแสดงให้เห็นว่าการลงทุนในความสัมพันธ์กับคนที่ใช่ มันให้ผลตอบแทนเร็วและมหาศาลมากจริง ๆ
การคุยกับคนที่มีประสบการณ์ตรงเนี่ย มันเหมือนได้แผนที่เลยนะครับ ซึ่งผมว่ามันก็สอดคล้องกับอีกเรื่องที่เขาเน้นย้ำมาก คือการลงทุนกับความรู้ที่เป็นระบบมากขึ้นไปอีก นั่นคือ เข้าเรียนอ่านหนังสือและไปสัมมนา
ประเด็นนี้ชัดเจนมากค่ะ โรเบิร์ตบอกว่าเขามองหาคลาสเรียนที่น่าสนใจอยู่เสมอ มีทั้งแบบฟรีแล้วก็แบบที่ต้องจ่ายเงินแพง
ในขณะที่เพื่อนๆของเขาบอกว่าจะเสียเงินไปทำไม แต่เพื่อนเหล่านั้นก็ยังติดอยู่ที่เดิมทำงานเดิม
ๆ มันสะท้อนความแตกต่างของมุมมองต่อการลงทุนในตัวเองอย่างชัดเจนเลย คือคนหนึงมองว่าเป็นค่าใช้จ่ายที่ต้องเสียไป แต่อีกคนมองว่าเป็นการลงทุนเพื่ออนาคตค่ะ
มาถึงข้อที่ผมว่าทั้งสนุกและท้าทายมากคือ ยื่นข้อเสนอให้เยอะเข้าไว้
อืม ข้อนี้สนุกค่ะ
โดยเฉพาะในการลงทุนอสังหาริมทรัพย์ เขาเล่าเรื่องเพื่อนคนหนึ่งที่อยากซื้ออพาร์ตเมนต์ แต่พอโรเบิร์ตแนะนำให้ยื่นข้อเสนอไปเลยทั้ง หก แห่งที่ดูไว้ ในราคาแค่ครึ่งหนึ่งของที่เจ้าของตั้ง ทั้งเพื่อนทั้งนายหน้ากลับตกใจมาก บอกว่าเป็นเรื่องเสียมารยาท
<laughs> ค่ะ เป็นเรื่องจิตวิทยาล้วนๆเลย คนส่วนใหญ่กลัวการถูกปฏิเสธ แล้วก็กลัวการทำให้คนอื่นไม่พอใจ
กลัวว่าจะดูไม่ดี
ใช่ แต่ในโลกของการลงทุน โรเบิร์ตมองว่าเราไม่มีทางรู้หรอกว่าราคาที่เหมาะสมคือเท่าไหร่จนกว่าจะมีการเจรจาเกิดขึ้น การไม่กล้ายื่นข้อเสนอเพราะกลัวเนี่ย เท่ากับเราปิดประตูโอกาสของตัวเองไปเลย ใครจะไปรู้เจ้าของอาจจะกำลังร้อนเงินก็ได้นะคะ
แต่การยื่นข้อเสนอต่ำกว่าราคาตลาดมากๆ แบบนี้ มันไม่มีความเสี่ยงหรอครับ ว่าจะทำให้เราเสียชื่อ หรือไม่มีใครอยากจะดีลกับเราอีก
นั่นเป็นความกังวลที่สมเหตุสมผลค่ะ แต่โรเบิร์ตมองว่ามันเป็นแค่เกมตัวเลข ยิ่งเรายื่นข้อเสนอมากเท่าไหร่ โอกาสที่จะมีคนตอบรับก็ยิ่งมากขึ้นเท่านั้น การซื้อขายเป็นเรื่องธุรกิจไม่ใช่เรื่องส่วนตัว
อ๋อ
แล้วก็มีเทคนิคที่ฉลาดมากของเขาคือ เขามักจะยื่นข้อเสนอพร้อมกับเงื่อนไขทางออก หรือข้อตกลงนี้ขึ้นอยู่กับการอนุมัติของหุ้นส่วนทางธุรกิจ
ครับ
ซึ่งเขาบอกว่าคนส่วนใหญ่ไม่รู้หรอกว่าหุ้นส่วนของเขาก็คือ แมวที่บ้าน
<laughs> เอาไว้เป็นทางถอยถ้าเกิดเปลี่ยนใจเสียนะครับ เป็นวิธีที่ฉลาดแกมโกงดีนะ
ใช่ค่ะ มันเป็นการบอกเราว่าอย่าจริงจังกับกระบวนการมากเกินไปจนเครียด เขาเปรียบเทียบได้น่ารักมากว่า การหาข้อตกลงดีๆ ก็เหมือนการออกเดท
ออกเดท ยังไงครับ
คือเราต้องออกไปตลาด พูดคุยกับคนเยอะๆ ยื่นข้อเสนอ ต่อรอง ปฏิเสธ และยอมรับ ถ้าเราเอาแต่นั่งรออยู่ที่บ้าน ก็คงไม่มีโทรศัพท์ดังขึ้นมาเองหรอก เราต้องเป็นฝ่ายออกไปลุยค่ะ
ต้องออกไปลุยตลาดจริง ๆ ครับ ซึ่งก็มีอีกเทคนิคหนึ่งที่ผมอ่านเจอแล้วทึ่งมากคือ การวิ่งจ็อกกิ้ง เดิน หรือขับรถสำรวจย่านเดิมๆ เดือนละครั้ง ฟังดูเหมือนเป็นเรื่องเล็กน้อยมากเลยนะครับ มันจะสร้างความแตกต่างได้ยังไง
มันสร้างความแตกต่างได้ เพราะโรเบิร์ตมองว่ากำไรในการลงทุนมี สอง องค์ประกอบสำคัญค่ะ คือของราคาถูกและการเปลี่ยนแปลง
อืม
การไปสำรวจพื้นที่เดิมซ้ำๆทุกเดือนทำให้เขาสามารถสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ น้อยๆ ที่คนอื่นอาจมองข้ามไปได้
เช่นอะไรบ้างครับ
เช่น ป้ายประกาศขายที่ติดอยู่นานผิดปกติ หรือเห็นรถบรรทุกของผู้รับเหมาเริ่มเข้ามาในพื้นที่ หรือแม้กระทั่งการได้พูดคุยกับพนักงานขับรถส่งของ หรือบุรุษไปรษณีย์ซึ่งคนกลุ่มนี้คือแหล่งข้อมูลชั้นดีเกี่ยวกับพื้นที่นั้นๆ เลยค่ะ
เหมือนมีหน่วยข่าวกรองภาคสนามเป็นของตัวเองเลยนะครับเนี่ย เพื่อจะหาโอกาสก่อนคนอื่น ซึ่งก็เชื่อมไปอีกข้อที่เกี่ยวข้องกันคือ มองหาของถูกในทุกตลาด
ใช่ค่ะ
เขาเปรียบเทียบพฤติกรรมผู้บริโภคได้เห็นภาพมากเลย
ใช่ค่ะ เขาบอกว่าเวลาซูเปอร์มาร์เก็ตลดราคากระดาษชำระ คนจะรีบไปกักตุนเพราะมันลดราคา
จริง
แต่พอตลาดหุ้นหรือตลาดอสังหาริมทรัพย์ ลดราคา ซึ่งเรามักจะเรียกมันว่าวิกฤตหรือการปรับฐาน คนกลุ่มเดียวกันนี้กลับวิ่งหนีกันหมดเลย
อ้าว ทั้งๆที่มันคือโอกาสในการซื้อของดีราคาถูกเหมือนกัน
นั่นน่ะสิคะ มันคือการคิดสวนทางกับคนส่วนใหญ่ และตรงนี้มีประโยคทองที่โรเบิร์ตตอกย้ำไว้เลยว่า กำไรเกิดตอนซื้อไม่ใช่ตอนขาย
ประโยคนี้คมมากครับ กำไรเกิดตอนซื้อไม่ใช่ตอนขาย ขยายความหน่อยได้ไหมครับ
หมายความว่า ถ้าเราสามารถซื้อสินทรัพย์มาได้ในราคาที่ต่ำกว่ามูลค่าที่แท้จริงของมันมากๆตั้งแต่แรก เราก็แทบจะการันตีกำไรตั้งแต่วันที่ซื้อแล้วค่ะ
อ๋อ
ความเสี่ยงในการขายก็จะลดลงไปเยอะ และโอกาสทำกำไรก็จะสูงขึ้นตามไปด้วย ซึ่งมันก็กลับไปที่ประเด็นเรื่องการลงทุนในความรู้อีกครั้ง มีเคสเปรียบเทียบที่เจ็บปวดแต่ชัดเจนมาก
อ๋อ เรื่องคอนโดใช่ไหมครับ ที่โรเบิร์ตซื้อจากการประมูลในราคา ห้าหมื่น ดอลลาร์ ในขณะที่เพื่อนบ้านของเขาซื้อห้องที่เหมือนกันทุกประการในราคาแสนดอลลาร์
ใช่เลยค่ะ เหตุผลเดียวที่ทำให้ราคาต่างกันสองเท่า ก็เพราะว่าเพื่อนบ้านคนนั้นมองว่า การไปเข้าคลาสเรียนเรื่องการประมูลอสังหาริมทรัพย์ ซึ่งมีค่าใช้จ่ายแค่ ห้าร้อย ดอลลาร์นั้น แพงและเสียเวลาเกินไป
โอ้โห
การพยายามประหยัดเงิน ห้าร้อย ดอลลาร์ทำให้เขาพลาดโอกาสที่จะประหยัดเงินได้ถึง ห้าหมื่น ดอลลาร์ มันคือการเสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายที่เห็นภาพชัดเจนที่สุดเลยค่ะ
ฟังแล้วเจ็บจี๊ดแตนเลยครับ เรื่องนี้ตอกย้ำความสำคัญของการลงทุนในความรู้จริง ๆ แต่เหมือนว่านอกจากความรู้แล้วยังมีอีกหนึ่ง mindset ที่ต้องเปลี่ยนด้วยใช่ไหมครับ คือการคิดใหญ่
ใช่เลย
ซึ่งมีแนวคิดหนึ่งที่ผมว่ามันสวนกระแสมาก คือมองหาคนอยากซื้อก่อน แล้วค่อยหาคนอยากขาย มันทำงานยังไงครับ ฟังดูแปลก
มันคือการเปลี่ยนจากการเป็นผู้ตามหาโอกาสมาเป็นผู้สร้างโอกาสค่ะ เขาเล่าเรื่องที่เพื่อนคนหนึ่งอยากได้ที่ดินผืนเล็กๆ แต่เขาไปเจอที่ดินแปลงใหญ่กว่านั้นมากในทำเลเดียวกัน
ๆ ครับ
เขาใช้เงินจำนวนไม่มากวางมัดจำเพื่อผูกมัดที่ดินแปลงใหญ่นั้นไว้ จากนั้นก็โทรหาเพื่อนเพื่อขายส่วนที่เพื่อนต้องการไปในราคาที่สูงกว่าที่เขาจ่ายนิดหน่อย
แล้วผลเป็นยังไงครับ
แค่นั้นเขาก็ได้เงินมัดจำคืนมาทั้งหมด แถมยังได้ที่ดินส่วนที่เหลือมาเป็นเจ้าของแบบฟรีๆเลย
โอ้โห นี่มันคือการสร้างสินทรัพย์จากอากาศเลยนะเนี่ย
บทเรียนจากเรื่องนี้ก็คือ ให้ซื้อพายทั้งถาด แล้วค่อยตัดแบ่งเป็นชิ้นๆขายค่ะ
อืม
คนส่วนใหญ่มักจะมองหาแต่สิ่งที่ตัวเองจ่ายไหวทำให้มองหาแต่พายชิ้นเล็กๆ และสุดท้ายก็ลงเอยด้วยการจ่ายแพงกว่าเพื่อให้ได้ของที่น้อยกว่า แต่คนที่คิดใหญ่จะมองหาพายทั้งถาดก่อน แล้วค่อยหาวิธีจัดการกับมันทีหลัง คนที่คิดเล็กจะไม่มีทางได้เจอกับโอกาสที่ยิ่งใหญ่แบบนี้เลย
การคิดใหญ่นี่มันเปลี่ยนเกมได้จริง ๆ นะครับ ซึ่งมันก็เชื่อมโยงมาสู่ข้อสุดท้ายที่เขาพูดถึงคือ คิดใหญ่ในทุกๆ เรื่องเลย แม้แต่เรื่องเล็ก ๆ น้อย ๆ อย่างการซื้อของใช้ในออฟฟิศ
ใช่ค่ะ เขาเล่าว่าตอนที่บริษัทของเขาต้องการซื้อคอมพิวเตอร์ เขาไม่ได้เดินไปซื้อแค่เครื่องเดียว แต่เขาโทรหาเพื่อนๆที่ทำธุรกิจเหมือนกัน เพื่อรวมกลุ่มกันสั่งซื้อในปริมาณมากๆ แล้วไปต่อรองราคากับร้านค้า
ซึ่งแน่นอนว่าทำให้ได้ส่วนลดมหาศาล
พลังของการรวมตัวกันนี่เองที่ทำให้คนตัวเล็ก สามารถต่อรองได้เหมือนคนตัวใหญ่ เขาสรุปได้ดีมากว่า คนตัวเล็กยังคงตัวเล็กอยู่เสมอ เพราะพวกเขาคิดเล็กทำอะไรคนเดียว หรือไม่ลงมือทำอะไรเลย
พอฟังมาทั้งหมดแล้วจะเห็นภาพชัดเลยครับว่า นี่คือเส้นทางจากการหยุดเพื่อตั้งหลัก ไปสู่การเรียนรู้ ทดลอง ลงมือทำอย่างกล้าหาญและขยายสเกลความคิดของตัวเองคำที่สำคัญที่สุดในทุกข้อที่เราคุยกันมาก็คือคำว่า ได้ทำและทำ
อืม ใช่ค่ะ ก่อนที่เราจะได้รับผลตอบแทนทางการเงิน เราต้องลงมือทำก่อนเสมอ
ถูกต้องครับ และยังมีอีกประเด็นปิดท้ายที่เขาฝากไว้คือ เรียนรู้จากประวัติศาสตร์ เพื่อเป็นแรงบันดาลใจ เขาชี้ให้เห็นว่าบริษัทที่ยิ่งใหญ่ในตลาดหุ้นทุกวันนี้ ก็เคยเป็นบริษัทเล็กๆ มาก่อน
ครับ ผู้พันแซนเดอร์สสร้างอาณาจักร เค เอฟ ซี จนร่ำรวยตอนอายุ หกสิบ กว่าๆในขณะที่บิลเกตส์ก็เป็นหนึ่งในคนที่รวยที่สุดในโลกตั้งแต่อายุยังไม่ถึง สามสิบ
โอ้โห ต่างกันมากเลย
ดังนั้นมันจึงไม่มีคำว่าเร็วหรือช้าเกินไปสำหรับการเริ่มต้นลงมือทำค่ะ
และบทสรุปที่ทรงพลังที่สุดของข้อควรทำทั้งหมดนี้ ก็คงจะเป็นประโยคสั้นๆ แต่คมคายที่ว่า การลงมือทำชนะการอยู่นิ่งเฉยเสมอครับ
ดังนั้นก่อนที่เราจะจบการพูดคุยในวันนี้ อยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดค่ะ ว่า จากรายการข้อควรทำทั้งหมดที่ได้ฟังไป มีการลงมือทำข้อไหนที่เล็กที่สุดที่สามารถเริ่มต้นได้ทันทีหลังจากนี้ และอะไรคืออุปสรรคที่แท้จริง ไม่ว่าจะเป็นความกลัว ความไม่รู้ หรือความเคยชิน ที่ขวางเราไว้จากการลงมือทำสิ่งนั้น หากอยากจะอ่านหนังสือเล่มเต็ม สามารถกดสั่งซื้อได้ตามลิงก์ใน description หรือถ้าชอบฟังความรู้จากหนังสือและไม่อยากพลาดเนื้อหาดีๆ แบบนี้ อย่าลืมกด subscribe ติดตามช่อง iBrary ของเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ